สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ ประโยชน์ของสับปะรดนะคะ สับปะรดอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามิน เอ นะคะ แล้วก็แคลเซียม แล้วก็แร่ธาตุ โดยวิตามินซีนะคะ จะช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคจุดพลาดชัดนะคะ ที่จอ จอตาเสื่อมค่ะ ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยนะคะ สูญเสียการมองเห็นนะคะ เฉพาะภาพตรงส่วนกลางค่ะ ขณะที่รอบๆข้างยังมองเห็นได้อยู่ร่วม ส่วนแคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง นอกจากนี้สับปะรดยังเป็นผลไม้ที่มีแร่ธาตุโพแทสเซียมต่ำเหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะโพแทสเซียมสูงนะคะ สับปะรดมีกากใยสูงค่ะ ซึ่งช่วยส่งเสริมระบบย่อยอาหารแล้วก็เอนไซม์ตามธรรมชาตินะคะ ที่มีชื่อว่าบรอมีเลนนะคะ ซึ่งจะเข้าไปช่วยในการย่อยอาหารทั้งในสภาวะกรดและด่าง จึงเหมาะสำหรับรับประทานหลังอาหารแล้วก็จะช่วยด้านการทำงานของกระเพาะอาหารได้เป็นอย่างดีนะคะ เอนไซม์บรอมีเลนนะคะ ยังช่วยในการ เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็ลดกระบวนการอักเสบนะคะในร่างกายที่เป็นสาเหตุของปัญหาสุขภาพหลายๆอย่าง เช่น ข้อเข่าเสื่อมนะคะ โรคมะเร็งรวมทั้งช่วยลดน้ำมูกแล้วก็เสมหะได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ มีอาการหวัดเป็นอย่างยิ่ง ประโยชน์ของแกนสับปะรดนะคะ แกนสับปะรดเป็นส่วนของสับปะรดที่เราไม่ค่อยนิยมมารับประทานกันนะคะ เพราะส่วนมากจะเหนียวแล้วก็แข็ง แต่รู้หรือไม่ว่าในแกนสับปะรดนั้นอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มากกว่าในเนื้อสีเหลืองซะอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ในการช่วยย่อยเนื้อสัตว์ ช่วยลดการอักเสบของกระเพาะอาหารและลำไส้ กระตุ้นระบบขับถ่าย และยังมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆอีกด้วยค่ะ ส่วนใหญ่จะทิ้งแกนสับปะรดนะคะ รับประทานสับปะรดอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ แม้สับปะรดจะมีแคลอรี่ต่ำนะคะ แต่ก็เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูง ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักและผู้ป่วยเบาหวาน ที่ต้องการควบคุมน้ำตาลจึงไม่ควรรับประทานมากเกินไปนะคะ โดยสับปะรดนะคะ ขนาดพอดีประมาณ หก ชิ้น จะเท่ากับ ปริมาณผลไม้หนึ่งส่วน ซึ่งปริมาณผลไม้ที่แนะนำให้รับประทานในแต่ละวันคือ สามถึงห้า ส่วนค่ะ อย่างไรก็ตามในหนึ่งวันคุณควรรับประทานผลไม้ให้ได้หลากหลายนะคะ โดยพิจารณาจากความหวานของผลไม้ประกอบด้วย ไม่รับประทานแต่ผลไม้ที่มีรสหวาน เพื่อไม่ให้รับน้ำตาลมากเกินไปนะคะ เนื่องจากสับปะรดนะคะมีเอนไซม์นะคะบรอมีเลน แล้วก็มีความเป็นกรดสูง การรับประทานหลังมื้ออาหารจึงช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหารค่ะ แต่ในขณะเดียวกันการรับประทานสับปะรดขณะท้องว่างนั้น ก็ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อระบบการเดินหายใจได้ตอนเดินอาหารได้นะคะ ทั้งยังอาจทำให้เกิดการระคายเคืองเล็กน้อยภายในปากบริเวณผิวริมฝีปากและก็ลิ้นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การรับประทานสับปะรดสดนั้นหลายคนยังนิยมนำสับปะรดนะคะ ไปทำอาหารคาวหวานได้เช่นกันค่ะ เช่นแกงสับปะรด ข้าวผัดสับปะรดนะคะ แกงคั่วสับปะรดกับหอยแมลงภู่ส่วนของหวานที่มีทั้งขนมหวานและเครื่องดื่มรวมไปถึงการนำแปรรูปในรูปของการถนอมอาหารได้อีกด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พูดถึงประโยชน์มามากมายแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเจอกันครั้งคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ ไลน์ แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยค่ะ อยากสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ